สวัสดีครับมาอยู่กับผมนะครับวันนี้เนาะผมก็จะมาซ่อมล้อรถเกรดนะครับวันนี้นะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นล้อหน้านะฮะที่เสียนะครับ เราก็จะพลิกด้านมาเห็นไหมครับมัน มันหักนะครับนี่เนาะเราก็จะเอามาต่อนะฮะ นะครับ มันหักนะฮะแต่ตอนนี้รอ รอให้กาวมัน ร้อนอยู่นะฮะกาวมันยังไม่ร้อนนะฮะ อันนี้ก็จอดไว้นานนะฮะก็เลยไม่ได้ทำไม่ได้ซ่อมนะฮะเสียนานแล้วเนาะ เราจะแปะกับไว้บอร์ดไปด้วยนะครับให้เพื่อเพื่อให้มันแข็งแรงนะครับเนาะ แล้วแต่คนเอานะไม้ไอติมก็ได้นะที่จริงอะ แต่อันนี้มันติดง่ายกว่าไม้ไอติมมันติดมันติดกว่าไม้ไอติมอะ มันก็จะเอาเวลาแปะกาวก็จะเอาไว้อย่างนี้นะครับ แต่ตอนนี้รอกาวร้อนยังไม่ร้อนเลย นี่ก็จะประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นรถเกรดที่บิดตัวได้และตั้งใบมีดได้นะครับ อันนี้คันนี้ก็ตั้งใบมีดได้นะครับ คันนี้เนาะ คันนี้ก็สามารถตั้งใบมีดได้นะครับ แล้วก็ไอ้ ตั้งใบมีดได้บิดตัวได้นะครับบิดตัวได้ตามปกติเหมือนของรถนะครับ อันนี้ก็ต้องติดกาวไว้นะครับไม่งั้น อันนี้ก็ติดไว้อย่างนี้ก่อนเพราะว่ามัน ไอตัวหมุนนะมันใช้ไม่ได้อยู่ดีนะก็ต้องติดไว้แบบนี้แล้วก็จับให้มันนะครับ ใครที่เป็นเหตุการณ์แบบนี้ก็ไปดูใน YouTube ผมได้นะครับ อันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวรอให้กาวมันรอไอ้รอให้กาวมันเย็นก่อน อีกทีหนึ่งแล้วก็ค่อยเอา ไอ้แผ่นไม้บอร์ดที่ตัดมาเมื่อกี้เอาไป ทำเนาะ อืมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ต้องรอให้มัน อันนั้นดู ต้องรอให้มันแห้งนะฮะ รอให้มันเย็นแล้วก็ค่อยใส่ แผ่นสีเขียวนี่เนาะ เดี๋ยวก็รอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวรอให้กาวมันอันนั้นก่อนเย็นนิดนึง แล้วเดี๋ยวค่อยติดไอ้แผ่นสีเขียว อันนี้ก็จะเป็นคลิปยาวนะครับใคร มีไอ้ใครเคยหักแบบนี้ใครมีรถเกรดแล้วหักแบบนี้ก็สามารถไปดูได้นะครับ คันนี้ก็เป็นแต่งโดยเฉพาะครับผม รถเกรดช่วงนี้ไม่ได้เล่นมานานก็เลยเป็นแบบนี้ ก็เลยเปื้อนฝนตกนะฮะจอดอยู่ในโกดัง นะครับ อันนี้ก็เริ่มมันก็เริ่มมาแล้วนะครับ ก็เริ่มจะแห้งแล้วเนาะ แต่ก็รออีกแป๊บนึงก็ได้นะครับ ลอง ถ้าใครอยากรู้ว่ามันแห้งไม่แห้งเราก็ลองเอาไปจับดูก็ได้ ถ้าจับดูแล้วถ้ามันแบบมันเป็นสีแบบเนี้ยมันก็คือแห้งแล้วมันแข็งแล้ว เราสามารถทำต่อได้นะครับ แต่อันนี้ก็ทำต่อได้เนาะ อันนี้ก็จะเอากาวเนี่ยไปติดที่แผ่นอันนี้นะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้แล้วไปติดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทำแบบนี้ไอ้ที่เยออกนี่เดี๋ยวค่อยแก้มัน เนาะไอ้นี่ให้มันแข็งแรงก่อนแล้วกัน อันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งอีกคันนี้ก็ทำเป็นกับไม้ไอติมเนาะ คันนี้คันนี้ก็จะทนหน่อยแต่ถ้าไม้ไอติมนี่มัน ออกมันหลุดออกได้นะถ้าเป็นไม้บอร์ดถ้าเราติดกาวมันจะติดกว่าไม้ไอติมแต่ถ้าว่าเรื่องแข็งแรงก็สู้ไอ้ ไม้ไอติมไม่ได้เนาะแต่ส่วนมาก ใช้ไม้ไอติมแต่ แล้วแต่คนชอบนะครับ แล้วก็จะใส่ไว้บอร์ดนะครับเดี๋ยวรอให้มัน แห้งนะครับเนาะ ก็เป็นช่องยาวนะครับ ใบมีดก็หมุนได้ตามปกติเนาะ รอให้กาวมันแห้งนะครับ รอแป๊บหนึ่งอีกแป๊บนึงนะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยติดกาวเพิ่ม โอเคอันนี้ติดได้แล้ว เดี๋ยวก่อนเนาะรอแป๊บหนึ่ง นะครับ ใบมีดมันหลุดเพราะว่าเกลียวมันไม่มัน มันใช้มานานแล้วนะครับ นี่เราสามารถเอาเก่าไป ติดครอบๆแบบนี้ได้นะครับรอบๆนะครับ เพื่อให้ไวบอร์ดมันอยู่และติดได้นาน แล้วก็ทาๆแบบนี้นะครับได้ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะกลับมาเป็นเหมือนใหม่นะฮะเรา ไม่ต้องเอาไปทิ้งนะฮะเนาะ อันนี้เราก็เอาติดข้างๆด้านนี้ติดให้ครบสี่ด้านเลยนะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ อันนี้ติดได้นะครับ ปกติเนาะ ในอันนี้ก็จะซ่อมเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เราสามารถเอาไปตั้งและเอาไปเล่นได้เลยนะครับ ถ้าใครมีอะไรสงสัยและอยากให้ผมเพิ่มเติมก็บอกมาได้นะครับ ว่าจะให้เพิ่มเติมตรงไหนของมันนะครับ นี่อันนี้เราก็เอามาตั้งได้นะฮะ ตั้งได้เป็นปกติแล้วเนาะ คราวนี้ก็จะอ่อนนะครับ เห็นไหมครับ มันอ่อน บิดตัวได้นะครับ คราวนี้ก็แต่งมาโดยเฉพาะถ้าเราซื้อมา ถ้าเราไม่แต่งมันบิดตัวไม่ได้ อันนี้เหลือใส่ใบมีด ใบมีดมันหลุดนะเมื่อกี้ ใบมีดมันติดง่ายครับผม ถ้าเกลียวมัน เกลียวมันดีแล้วมันเกลียวมันใหม่อยู่ ก็นานๆมันก็ไม่ออกแล้วถ้าเราไม่แกะมัน อันนี้ก็ใส่แล้ว สามารถหมุนได้นะครับใบมีดนะครับ ลื่นไหลอยู่เนาะ ยังปกตินะครับ อยากให้ผมเพิ่มเติมตรงไหนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยก็ได้เนาะ ก็จะประมาณนี้ วันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณครับ